มาแล้วมาแล้ว จอด จอดเลย <laughs> จอดหันละอ้าย ไปใส่น้ออ้ายข่อย ว่าแล้วว่ามีแต่รถพญหมอดเท่านั้นสิขึ้นมาได้ว่ะ
อะไรเหรอ
ก็เดินลงมากินข้าว เจ้าจอดตรงนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว
มองหันก็ขึ้นได้
ทำไมเจ้ากลับบ้านมารถสะอาดมากเลย
ข้าขนลงครึ่งต่อครึ่งเลย ข้าไม่ไหวแล้ว
ทำไมถึงไม่ไหว
มันรกมากเลย
เหรอ อาโหน เจ้าเอาขยะลงจากรถหมดเลย
ว่าแม่นสิว่าแม่นสิมาบ่ได้แล้ว ทางตัน
มาได้
ไว้ไข่ข่อยไปเซอร์เวย์ให้มาแล้ว
นี่ไง
เพราะว่ามีทางเขามาอยู่
ต้อง ขอขอบใจ อาเขียกมากเลยที่ดูแลข้า
อาเขียด
ไม่เป็นไรอาหอน
เกลียดมากเลยชื่อเขียกเนี่ย
ข้าเกลียดกางเกงเจ้ามากเลย
ทำไมเหรอ
เหลืองเอเฮ่
นี่แหละ
กางเกงเจ้าทำไมเจ้าถึงกล้าใส่ออกจากบ้าน
ป๊า ด
เจ้ายังไม่รู้เหรอ นี่คือตลกที่พัฒนา
พัฒนาตรงไหน
ไม่จำเจ
โอ้โหเหลืองเหมือน
ต้องรู้จักเปลี่ยนเป็นบุคลิกบุคลิกตัวเองเข้าใจไหม
ถ้าข้าไม่เปิดแฟลช บอกเลยว่าเหลืองเอเฮ่
<laughs> เรียกเอ้เฮ่
โอ้ อาโหน จะมีอะไรของกินมาฝากข้าบ้าง
วันนี้ข้าคงฝากท้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
ข้าไม่มีอะไรฝากเจ้าหรอกข้ามีแต่เนื้อขาลาย
ฮะ
ข้ามีแต่น่องขาลาย
ไหนน้องขาลายอ๋อ
ขาลายซื้อมาหนึ่งกิโล
โอเค
แก้ผ้าออกดิล่ะขาลายว่าติ
เอาเรื่องจริงนะ ซื้อมาแล้วก็จะเสียบไฟมาแล้วก็ก็เสียบหม้อ
จุ่มหมา
จุ่มจิ๋มเอ้ยจิ้มจิ้มจุ่ม
แสดงแสดงว่าเจ้าเนี่ยไม่รู้
เอามากินข้าวไป
ครับ
เจ้าไม่คิดถึงข้า
ยังเลย
เอาอันนี้ เพิ่นแบ่งไว้แล้วเพิ่นเอาซ้อนตักออกไม่ใช่เหียนกินนะออกปลา
เอาป้าเลย
ออกปลาตึกแฮอยู่นี่
ไม่ใช่เหียนกินนะ
โอ้ได้หลายปะ
ก็ได้เติมนึง
อย่าไปเสียอย่าไปเสีย ได้นิดเดียว
ได้นิดเดียวยังไงครับปัน
ยอดนะขอบคุณมาก
ปันแบ่งออกได้สี่ถ้วยนี่ก็สิหลายเติบอยู่ต้นมาเทิงบกน้ำนี่
ขอบขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน
ไปสูบได้ป่ะนี่
มันมีดเจ้าว่าพอใหญ่อันโผดออกมาก็ถิ่มไว้อย่างบ่อะไรใหญ่ดีผู้ใด
แม่นแม่น
เอาเมื่อคืนนี้มีคนไปถามหานะ
ข่อยบ่ย่างบ่เห็นผู้ใด
นะ
ว่าเอ้าก็มีคนไปถามหาก็บอกว่าเออเขาลาเขาไม่ได้มา
เขาทำหาใคร
เออถือมีดกันแล้วที่นี่
ถามหาพ่อพญาอาทิตย์เหรอ
ถามหาพ่อพญานี่แหละ
แล้วจังน้อยเท้าสามมนโมโหให้เด้
โอ้โหหาย
ถือออกจากเวียงจากวังไปบอก
สินใบหูเลยนี่โอ้ย
เออ
หลังจากสินดำสินใบหูเนี่ย
ฮะ
เออ ไปบอกผีบ่ทองคนบ่เที่ยวคนพระนาเนี่ยถือมีดขึ้น
อาเคียก
เดี๋ยวพอกัน
อะไรเหรออาเคีย เจ้าน่ะเรียกชื่อข้าผิด
โอ้ข้าเรียกชื่อผิดอาโหน
เอิ้นชื่อกันผิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โหนอะไร
โหนตั้ม อาโหนตั้ม
นี่นะข้าจะบอกข้าจะเล่าให้ฟังนะ
เจ้ากลับบ้านมาไม่ใช่เหรอ
เจ้าไม่ไปเยี่ยมแม่ดาวหงบ้างเลย
เจ้าไม่บอกข้าเลยนะ ว่าเจ้าจะกลับบ้าน เจ้าบอกแค่ว่าอาจจะเดินทางมางานเลย
ทีแรกข้าควรจะเดินทางกลับมางาน
โทรหากันนะเจ้าบอกอย่างนี้
ข้าเอาอะไรรถไปให้ช่างเขาเปลี่ยน
อ่า
เจ้าเข้าใจไหม
เข้าใจ
รถอะไรรถทำเข้าไปดูทำเลเขาจะให้เทพื้นพรุ่งนี้สั่งช่างเขาจัดการเลยที่เขาส่งตังมาให้อ่ะ
โอ้จากอเมริกานะ
เราต้องทำ
เขาโอนมาเท่าไหร่สองหมื่นตามที่เขาว่าไหม
ทำให้เขาเลย สามหมื่นสี่พันกว่า
สามหมื่นสี่พันกว่างั้นเจ้าก็ได้ถมหินด้วยสิ
เขาไม่ได้ถมหิน
เจ้าถมอะไร
ข้าได้แค่เฉพาะพื้นทำแผ่นห้องแค่นี้
เอาทำไมเจ้าไม่ลงหินตรงหน้าบ้านเจ้าด้วยมันจะได้ไม่เละ
เอาไว้รอบหลังก่อนดีกว่า
รอบหลังคงไม่มีนี่เขาจะโอนมาอีกคือ
เวลาเจ้าไปบ้านข้าวันที่สิบสองเจ้าจะได้มีที่นั่งที่นอนอย่างสบาย
เอ
ไม่ต้องไปนั่ง้แบบนั้นอีกแล้วเข้าใจไหมถ้าไม่จริงด้วย
ย ข้าว่าเหมือนเดิมบ้านเจ้าน่ะ
คอยว่าว่าธรรมดาแต่ปรากฏเมื่อยเมื่อยเลย
เออว่ะ เขาเป็นบ่ายอย่างเขาบอกไปครับตัวหลายอยู่นี่เออเขาก็ประเด็นหัวเราะย่อนเฮาได้ละ
บ่คนเมื่อยเลย
สวัสดีค่ะ
เออแต่เขาบอกบอกธรรมดาตัวเนาะ
เป็นไงพ่อ
เขาบอกธรรมดา
กินข้าวแล้วบ่
เนาะ
เออ
เจ้ามาใกล้บ่
อาเคียด
เออ
แน่
ไผล่ะ
เจ้าก็ส่วนข่อยเว้าอีก ถามอีหลี มื้อนี้เจ้ามาใกล้บ่
ใกล้
บ่ไกล
แปดสิบกิโลมันบ่ใกล้จังได
บ่ไกลแปดสิบ
จากบ้านข่อยมานี่แปดสิบกิโล
บ่ไกล
เดี๋ยวพี่
บ่ไกล
ไกล
บ่ไกล เจ้าออกซ่า ข่อยฮู้อยู่ว่าเจ้าออกซ่าย้อนหยัง
ข่อยขนของลงบ้าน
บ่เชื่อ
ข่อยเอาอัน
แม่จริงเจ้าได้ไปนอนห้องนั้นบ่
ห้องใด
ห้องรับรองเขาน่ะ ข้างซ้าน่ะ
ไอ้ไปนอน
เออ ที่เล่ามาซานี่ย้อนเล่าไปนอนเล่นอยู่ห้องข้างซะ กะอาหง
เอา
ใช่ไหม
เอาหงเขาก็อยู่บ้าน
เอาเจ้าไปนอนเล่นกับอาหงมาใช่ไหม
เออ
อ่าข้ารู้ข้าเห็น
หงอะไร
หงเต้า เป็นบ่
หงเต้า
หงตี
โอ้โหหงตี ไม่ใช่หงเต้าเหรอ โอ้แสดงว่านี่เขาฝากข้า
ดีแล้วพี่เขาไม่ได้ฝากเจ้าหรอกเนอะ
เขาฝากข้า
ข้าอยากให้เจ้าชิมชุดนี้มันอร่อยมากเลย
ฝากอยู่แต่ว่าเสี่ยบี้กินได้บ่
นี่นะ
อ่า
เพราะมันเป็นส้มวัว
อ่ะส้มหมูอันนี้ส้มหมู
<laughs>
อร่อย
อร่อยมาก
มากๆเสี่ยบี้ลองดู
เออ เป็นส้มหมูจริงๆ
เนื้อแดงเชียว
ใช่
เสี่ยบี้ เสี่ยบี้กินได้
ข้ารู้ว่าแม่นางหงตีคิดถึงข้า
เจ้าชิมเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลย
<laughs> อ่
ข้ารู้อยู่ว่า
ชิมเดี๋ยว
า
แม่นางหงตีคิดถึงข้าก็เลยฝากมาให้ข้า
นี้ นี่เนื้ออยู่นี่ อันนี้ให้แม่เสี่ยว
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อเสี่ยว
จ้า ชุดนี้อร่อยมากเลยนะ ผมจะบอกให้นะ
อืมอร่อยจริง อร่อยจริงครับ
<laughs> อ่
พี่น้อง
อันนี้ว่าจะให้ปาอำนาจ
า
เป็นเนื้อเนื้อวัว
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ส้มวัวว่ะ
ทักไปเลยส้มวัวคำมอด
เพจเพจเพจ
เพจเป็นหรือทักไปที่ ช่องเต้าลูกตาลชาแนลเนี่ยเบอร์โทรเพิ่น
ใช่
ศูนย์เก้าหก แปดหนึ่งหก สี่หกสองสี่
อ่านั่นใช่ อร่อยมากๆ อร่อยจนข้าไม่อยากขาย
ถ้าเจ้าไม่อยากขายเจ้าก็ไม่ค่าที่ข้าจะ
<laughs>
ข้า
ขายแทนเจ้าเอง
ข้าว่ามันอร่อยมากไปจนข้าอยากเก็บไปกินเอง
เจ้านี่หรือจะเก็บไว้กินเอง
ใช่ก็มันอร่อยไง
ก็บอกแล้วว่าอย่าทำเสียงหล่อภาคใส่กันสิ
แหมกิน กินผักขาหวยหวนมาก
มันเป็นเพราะเจ้านั่นแหละ
ผู้ใดเฮ็ดหยังน้อ
ไหน
จะกินบ่
แต่แซ่บจริงๆ อืม
กินผักขา
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
จริงๆนะเดี๋ยวบี้ เจ้าไปชิมใส่กันเลยแต่ค่อยกล้าท้าพิสูจน์เลย
ว่า ว่า
ถ้ามีการประชัน แข่งขันส่งประกวดเนี่ยคอยอยากส่งประกวดด้วยเนี่ยสมสมหมูสมวัวข่อยเนี่ย ลิ
อืม
คอยก็มั่นใจในสูตรข่อยกันไหม
ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง
อ้าวชื่อแม่แม่นางหงตี
อ้าวชิมดูดิ อร่อยนะ
รู้อยู่ว่าแซ่บแหละ
แม่นางหงตีจิ้มหน่อย
เสี่ยบี้กินเลย ให้อาเขียด
<laughs>
อาเขียบเนี่ย
<laughs> อาเขียด
เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกข้าว่าอาเกียรติแล้วนะ
อาเขียดกินเลยอาเขียด
เรียกอาเขียบกันหมดแล้ว
อ่า
แม้แต่ เอฟ ซี ก็เรียกข้าว่าอาเกียรติ
อาเขียด
<laughs> ทุกวันนี้เขาไม่เรียกเจบี้แล้วนะเขาเรียกอาเกียรติโจย
เรียกอาเขียบโซย
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้สักก่อนกับอาเขียด
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก่อนเพียงพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้อง
จ้าสวัสดีครับจะถือสาผีบาจะซาคนคนผีบาเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น
แต่ซาคนปีบากคุยกันเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
มื้ออื่นนี่สิไปบุญเด้นี่
ไปใส่ละ
คนท้อง
บ่ ไปโรงพยาบาลไอ้นี่ไง
<laughs>
ไปมาเสียนยา
จิตเวชขอนแก่น <laughs> กับเสีย
อืม เสียนยา